Damaging enemy heal other enemy อ๋อ ยิงแล้ว ถ้าเรายิงตัวนั้น ตัวนั้นก็จะ heal รอบข้างเพื่อน ยิงตัวมันมันก็จะ heal คนข้างๆ เอาง่าย
ตัวมันไม่ heal แต่ข้างๆฮิวอืม
อ้าวแล้วใครหาย
ๆอ้าว
อ้าว
อ อ้าว
ห้อง
อ้าว
อ้าว
ห้องทิปเหรอห้องทิปเหรอ
ห้องทิป พี่อะห้องทิป
ห้องที
ทิปจริง
<laughs> ห้องทิป
อ้าว
ห้องทิปอะ
ไม่มีมีคนไม่ตามเข้ามารู้สึกว่าเขาก็ อืม นะครับ ขอไม่พูด ห้องทิป อีโคไม่อยู่ <laughs> อะไรวะ
อะไรเนี่ย
อ๋อตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เน่าเหรอ
ห้องทิป
<chuckles> นับว่าเป็นเรื่องดี ๆ นะที่เซิร์ฟเวอร์เน่า แปลว่าคนกลับมาเล่นเยอะนะ
<chuckles>
ทุกคนครับอย่าลืมถ้ามันมีขึ้นสมัครสมาชิกก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะ ช่วยช่วยสมัครกันหน่อยนะ
<chuckles>
เออเดี๋ยวเรามีอะไรมาแจกด้วยแหละ เออ บอกแค่นี้แหละ แล้วก็มีเบื้องหลังการทำงานของเราด้วยนะครับเพราะว่าโซเจนมันก็มาอย่างนั้นนะเนาะแต่
โอ้ยโทษ
นี่เป็นครั้งแรกที่ Echo มาปฏิบัติภารกิจใช่ไหมครับ?
ให้แล้วทะลุอนาคตมาเลย
<chuckles> เออจริง
เออต้องรอเราว่า Echo มันใน Archive อย่างที่เขาบอกว่า
อ้าวเริ่มจากตรงนี้เหรอ
แหมฮิวกันอย่างนี้เลยนะ
โอ้โฮ
ใช่
แล้วจะไปฆ่ายังไงตายฮัลโหลทีละตัวทีละตัว
จะตายไหมท่าเนี้ย
โฟกัสทีละตัวก่อนโฟกัสทีละตัวก่อนโฟกัสทีละตัวก่อนจ้า
เอาตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้นี่นี่
อ่าโฟกัสทีละตัวก่อนนะคะ
แหมก็จีเอาจีเอาก็ไม่ติดอุ้ยทำไมอันติเร็วไวไวจัง
<laughs>
อันติไวมาก
ทุกคนเป็นแบบติดอะโคตรเกลียดเลย
เออเออได้ฮิวยังไงอ่ะ
ไม่งวยไปนะ
คุณคุณพี่ได้ฮิวยังไงคะ
เอาว่ะ
ไม่ดูยวยไปนะ
ได้ได้
เอ้ยทำไมมันอยู่
อ๋อกูรู้แล้วเจอตัวกลางแล้วมัน
ใคร
เออ ไม่ยอมตายล่ะ
เออ
<chuckles>
นี่ไงด้านเอาตรงกลางก่อนตรงด้านนี่ไงตายแล้วตายแล้วหนึ่งตายสองตายสามแล้วมันมีตรงมันมีตรงด้านในด้านในหนึ่งตัวแล้วก็ด้านตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับผม
ผมมันฮิ
อ๋อ
ด้านในอีก
วทะลุกำแพง
โหดๆมาก
ตัวหนึ่ง
อย่างนี้เหรอวะเขาติดกูแพง
ยิงไม่ตาย
โฟกัสได้ตัวครับ
เอาตัวนี้เออตัวตัวนี้
พลังสิบคูณสอง
อ๋อ
<laughs>
ถ้าอย่างเงี้ยมันน่าจะเหมาะกับตัวที่เป็น one shot one kill เปล่าเนาะ
ใช่
แบบพวกแบทเตียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออได้
แบบ Widowmaker Hanzo อะไรเงี้ยนะ
คือ Symmetra อย่าอย่าวางป้อมเอางี้ดีกว่า
เออใช่ไม่งั้นไม่ตายเด้อ
เพราะว่าแบบ เออไม่ตาย
เออ ต้องบอกกันว่าเอาตัวไหน
เอ้าตัวนี้ได้ฮิว
ถือว่าเพิ่ม
ได้ไง
อ๋อข้างหลัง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 มันมีข้างหลังมันมีข้างหลัง
ประสิทธิภาพการ พูดคุยกันนะ
เอ้า
นางต้องการมาติ๊บ
คือคือตัวอื่นก็ร่วมรายการเหรอหรือยังไง
เออ ร่วมรายการ
ตัวอื่นมัน
ร่วมรายการผู้ควร
ถ้าถ้ากำลังยิงตัวอื่นอยู่ตัวอื่นตัวตัวในแมปทั้งหมดก็คือแบบ
ใช่ใช่ตัวอื่นก็จะได้ฮิวตามด้วยครับผมเพราะฉะนั้นต้องโฟกัสทีละตัวครับ
โดนฮิวหมดเลย อ๋อ
นะฮะ
ให้ตายเหอะ
ตายดิ
แต่ว่าคนจะแบบโจมตีหมูไม่ได้แล้วนะหมูหมูคุณก็ฮิวฮิวนะเออ
เล่นแล้วเหรอเข้าใจ นึกสภาพเล่นแบบเจอ
คอม
เอา
เฮฟ
มิวนิตี อะ
เอาป้อมไป
วี่อะ
คอมมิวนิตี
วางในนั้นไม่ไม่ต้องกดใช้
ป้อมยิงมั่วแหลกแล้วก็ฮิวแหลกลานะฮะบอก
อ่ะเอาตัวใกล้ๆตัวใกล้ๆ
ใช่
ตัวนี้เออแล้วตัวต่อไปตัวนี้
อ่ะต่อมาด้านขวาก่อนด้านขวาก่อนเออนั่นแหละ
ตัวนี้ วิ่งมาตัวนี้วิ่งมาตัวตัวนี้
เออซิมสองตัวซิมสองตัว
ซ้ายแล้วก็ตรงนี้ตรงกลางเออนั่นแหละ
เออเออตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเอาเหลืออีกตัวหนึ่งทางขวา
ไหนวะ
ตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ในห้องในห้องใช่ไหม
ตัวนี้ขอตัวนี้เออโอ๊ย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 ขอตัวใหญ่ก่อนขอตัวใหญ่ก่อน Enforcer ก่อนขอ Enforcer ก่อน
โอเคโอเคโอ้
เโอเค
ขอตัวนี้ก่อน
อันตราย
ครับ
ตัวหนาๆก่อนขอเคลียร์ตัวหนาๆก่อน
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังโอริซ่าก่อน
หลังหลังหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนี้เออตัวไหนอีก
ในห้อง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 
ด้านบนครับด้านบนมีตัวหนึ่งด้านบนมีตัวหนึ่งครับ
อุ้ย มีมีแม่นางแม่นางตบ
แม่นางมาจากไหนแม่นางมาจากไหน <chuckles>
ตบ ตบ
ลุกแม่นางลุกแม่นางก่อนนะ
เอาตายยัง
แม่นางมาจากไหน
เคลียร์ตัวไหนก่อนตอนนี้ตอนนี้งงมาก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอา
เอาตัวหลังโอริซ่าเนี่ย
เอาตัวใกล้ก่อนตัวใกล้ก่อนเออแล้วก็ข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้าง
เออเอาตัวที่ชั้นจีเนี่ย
เอาเอาตัวเอ็กโคไอตัวเอ็กโคไอตัวเอ็กโค
หลัง ครับแล้วก็ตัวใกล้ๆนี่ครับโอเคครับ
เออตัวโต๊ะโอเคโอเค
มีข้างบนอีกตัวหนึ่งครับตรงนั้นครับเคลียร์อยู่ครับแล้วใครเป็นคิวเป็นเออ
ตายห่าละ
โอ้เดี๋ยวแล้ว
อันนี้เหนื่อยเหมือนกันนะ
อันนี้
เหนื่อยอะ
อันนี้
ต้องคอกันทุกทีเลยแบบคอ
อันนี้ถ้า
ไม่ยากเลยเหนื่อย
หนักมาก
พอคิดว่าเหนื่อย
อันนี้ถ้าใครเล่นโซโล่นะโหมดนี้นะบอกไว้เลยนะคุณคุณต้องสังเกตเพื่อนดีๆนะ
บันไล
เอาดี
อ้าว
น่าเนี่ยสังเกตเพื่อนดีๆนะ
<laughs>
เนี่ยสังเกตเพื่อนดีๆนะไม่งั้นขิดนะบอกไว้ก่อนเพื่อนยิงตัวไหนยิงตัวนั้นนะ
ยิง Enforcer ก่อนครับ
เออยิงตัวใหญ่ๆก่อนนะคืออันนี้คือ objective นะ
โอเคครับ ยิงข้างหลังเลยตัวหนึ่งก่อนข้างหลังตัวหนึ่งครับโอเคครับ
ตัวหลังตัวหลังโอเค
เออ
สังเกตเพื่อนนะเอออย่าอย่าไป
สังเกตเพื่อน
มัน
วุ่นวาย
ไม่งั้นเพื่อน
เป็นโหมด
มันตาย
จะขิด
ร่วมมือนะ
หมดแน่
เอาต้องเอาเอาเอาไหนก่อน
เฮ้ย sniper อยู่ไหน
เอาล่ะ
sniper อยู่ข้างหลังข้างบนข้างบน
โอ้ยฮิวอีกแล้วฮิวอีกแล้ว
เอา snipe ก่อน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 เออ
ใช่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 
เอาตัวกลางตรงใกล้ๆก่อนครับตรงนี้อ่าเอาด้าน
เอาตัวนี้
เอาด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายก่อน
ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือซ้าย
สายก่อน
ซ้ายมือก่อนซ้าย
มือซ้ายมือซ้ายมือ
สายก่อนสายก่อน
มือก่อน
ซ้ายมือ
แล้วก็
คือถ้ารู้ว่าแม่งจะฮิวหนักขนาดนี้น้องก็เอาวิดีโอมา
แล้วก็โอเค เอาตรงนี้ก่อนซ้ายก่อนแล้วก็ตรงกลางครับแล้วก็ขวาครับขวามีขวามีมี
เออเออ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอเค
อืมนี่ค่อยๆเคลียร์ทีละตัวนะคุณผู้ชมนะ
เอา Enforcer ก่อนครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับตัวขวาครับ Enforcer
อ่าตัวนี้ Enforcer ทั้งหมดก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อีกตัวหนึ่งคร
เคลียร์ก่อนแล้ว
ตัวใหญ่โอเ
ับ
ค่อยลูกน้อง
โอเ
ค
วุ่นวายมากวุ่นวายไม่เคยวุ่นวายอะไรขนาดนี้ก่อนเฮ้ยแต่หมวดนี้สนุกครับถ้าเล่นกับเพื่อนนะไม่รู้ว่าถ้าเล่นเดี่ยวๆนี่จะยังไงนะ
ค เอาละ
น่าจะหัวร้อนกันพอสมควรเลยแหละนะ
อันนี้ ตกน้ำเลยได้ไหม
โอ้ยน้ำตกน้ำ
ขอตัวนี้ค่ะขอตัวนี้ค่ะ
อ่าอ่าไปไปใกล้ๆ
อ่า Enforcer ครับจะขอ Enforcer ตัวหนึ่งครับครับ
Enforcer จ้า
สไนสไนบนสไนบน
snipe ครับ snipe
snipe snipe ก่อน
สไนบน
มาจากไหนวะ
snipe ก่อนขอ snipe ก่อนโอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
Trooper ตัวหนึ่ง
จัดการเลย
หนึ่งโอเค
หลบ
เอ
อ้าวแล้วไหนอะ
เขาถือปืนจ่อรอเราแล้ว
มีใครมีใคร
อ้าวทำไมห้องไม่เปิด
โอสองเหรอฮะยังครับผมยังยังไม่ใช่โอสองฮะเตรียมตัวเพื่อ
ไม่ยอม
ทำไม
รอ
โอสอง
ห้องไม่เปิด
รอรอเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็เปิด
เตรียมตัวโอสองไม่ใช่ bug อีกนะ
น่า
เดี๋ยวก็เปิด
รอบที่
จะบ้าอีก
เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็เปิด
รอบที่แล้วก็ bug นะ
โอ้ย
เอาล่ะเอา
แน่
เกมจะเก็บ
ต้องมีตัวใดตัวมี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 ใครหลุดรอดครับ
นี่มาแล้วมาแล้วถีบแล้วโอ้ skip ช้า skip ช้า skip skip การ run ฮีโร่ช้า
อ๋อเอา Enforcer ก่อน Enforcer ก่อน Enforcer ก่อนครับโอเคครับ
เอา
อ่าต่อต่อ
แล้วนะ
Trooper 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 ตัวนี้ก่อน
ต่อ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะทำไมมันอ๋อ Super นี่โอเค
เออ อีกตัวหนึ่งข้างหลัง
เอาตัว เอาตัวใกล้เราที่สุด ตัวใกล้วงใกล้วง โอเค อ่ะ
ยังกระจก
เอาตัวนี้ก่อน โอ้ย
อ่านี่นี่เอาไหนไหน
ตัวกลางก็ได้
เลยดิ
งงเหมือนกันนะ ใครใครไปยิงตัวอื่นเดี๋ยวก่อน
เออ
ตัวนี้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 
เอาตัวไหนตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นี่นี่
ขวาขวาตัวนึงครับผมโอเคป่ะ
ลองตัวไหนนะ
What โอ้ my god ยังไงดี เอาจะตั้ง teleport ซะแล้ว
ยังอยู่ อ้าวทนายหนีไปนู่นแล้ว
เอาจริงไม่น่ารีบใช้เลยนะเอา
ไม่น้องจะตาย
ข้างในอยู่ไหน
ไกล
Enforcer ครับ ฮะ โอ้ เสียงลั่นเนาะ
อืม
ใช้ที่อัดเสียงมาหรือเปล่า
เอ้ย
เอามาใช้ในตอนนี้อย่างนั้นเหรอ
<laughs>
แอบ แอบ แอบเอาไฟล์ โอ สอง มาใส่แล้วอย่างนี้
อืม
ทำไมหรอ
Assassin ครับ
มาแล้วเด้อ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 
Assassin
แม่นางครับแม่นางมาครับต้องมีตัวรอดตัวหนึ่งครับผม ผมนี่แหละ
กูนี่แหละ
นี่ไม่ไม่
กูนี่แหละค่ะ
ทำไมมันไม่ตีผมวะ
เอางาน Assassin ก็โดนฮิวอะสิ
ใช่
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิง
เอาเอาเอามาเอามา
เอาตัวไหน
ตัวนี้แหละ
เอฟ Assassin ก่อน Assassin ก่อน Assassin ก่อนเออนั่นแหละเอา Enforcer ครับ
เออ โอเคแล้วก็ Enforce
Enforcer ก่อนโอเคครับขอบคุณครับเอา Trooper ตรงหน้าก่อนครับแล้ว
ใครยัง
ยิงยิงตามทีมทีมยิงตัวไหนเอาตัวนั้น
ก็ตรงนี้แล้วก็ ซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อนแล้วขวาตามโอเคแล้วก็ตรงนี้ Enforcer ตัวหนึ่งครับผมไป เรียบร้อยนะฮะด้านขวาตัวหนึ่ง Trooper ครับ โอเค ตรงกลางก่อนเอาใกล้เคียงที่สุดนะฮะโอเค
ใครยังไม่รู้นะ โอ สอง เขาอัดเสียงปืนมาใหม่นะครับ อัดเสียงปืนจริงๆมาใช้นะ ใช้ประกอบนะครับ ก็เลย
เอาล่ะนะฮะ ตอนนี้เอาล่ะ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่น่าโฟกัสที่สุด แต่ว่าจะได้ฮิวหรือเปล่า
ก็อย่าไปยิงตัวอื่น
เออ
เนี่ยโอ้ยไม่ไม่
แต่ว่า
อย่าใกล้ไปอย่าใกล้ไปอย่าใกล้ไปมันแรงมันแรง
นี่ใช้วิธีนี้
เอาตัวเดียวครับ โอ้โห
ง่ายง่าย easy บอกเลย
ตั้งป้อม
ต้องการนี่
ใช้โล่แม่ซิมนี่แหละ
ตัวแมส
แก้
ไอฟอสเซอร์ครับ
โอ้ บอกเลย ตัวนี้ เป็นตัว meta นะครับ ตัวไหน
โอ้ย
มีคนเนียนเหรอข้างหลังอ่ะต้องเคลียร์ตัวข้างหลังนะ
ไม่ตายแค่เด็กพี วี อีนะ
เฮ้ย หรือหรือวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับ
วิ่งไปเลยดีกว่า
ไปเถอะพวกเรา
อีกก่อน
วิ่งมา
ไม่มะ วิ่งมาแล้ว
เออทิ้งโอลิต้า
ไป ไอ้เหี้ยหลุดมีคนหลุดมีคน
เอ้า
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
หลุดโทษครับ
มีคนหลุด มีคนหลุด
เอ้ยมันยิงใคร
โอ้ย
เอา
เป็นอะไรกับกูนักหนา
กดวีได้คือการออกไม่เอาเอากดออกเอา
<laughs> เป็นอะไรกับกูนะ
อยู่ข้างบนเหรอ
โอเค
เออ เป็นอะไร
<chuckles>
บัตรเลือดแคทเหรอ เอาตัวบนใกล้ๆเรานะครับ Trooper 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 อ้าวโดนฮิวได้ฮิวโอเค
อันนี้ก่อน เอา Trooper ด้านตรงล่างข้างล่างข้างใกล้ๆหน่อยครับผมแล้วก็ตรงข้างล่างตรงนี้ก่อนครับโอเคแล้วตรงล่างอีกตัวหนึ่งครับแล้วด้านซ้ายครับด้านซ้ายมีสองตัว
เอาได้ฮิว
เอ็นบอสอยู่ข้างล่าง
ตัวนั้นตัวนั้นโอเค
เอ้ยบอสอยู่เนาะ
ข้างล่าง Enforcer ตัวหนึ่งครับ
โอ้ยไม่อยากโดนยัดหน้า
Enforcer อีกตัวหนึ่งครับ
เอ๊ะมี snipe เหรอ
snipe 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 snipe
ตอนไหนตอนไหน
เอ้ย
snipe ก่อน
เอาอยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้ยไปนู่นแล้วอ่ะยังไงดีอ่ะเคลียร์ไป Enforcer ใกล้ๆ
snipe ตายครับ Enforcer ตรงนี้ก่อนขอ Enforcer ตรงนี้ก่อนครับ Trooper ตรงนี้ครับโอเคครับมีอะไรไหมโอ้น่าสนใจ
ใครยิงหลังใครใครมีปัญหา
เล่นแล้วฝึกความเป็นทีมเวิร์กมากแบบพอตัวไหนต้องยิงตัวนั้นน่ะไม่ตาย
อืม
ขอ Trooper ด้านขวาครับขอ Trooper ด้านขวาหน่อยฮะ
ตัวนั้นครับตัวนั้นครับตัวนั้นใครยิงตัวอื่นวับ
ผ่าน ขอตรงนี้นะฮะ
ที่นี่
วับไปวับมาแล้วกันนะตั้งไว้ก่อน
เอ๊ะเสียงอะไร
ใหญ่ใหญ่
อ๋อ
เปิดประตู
เอาละ
มีคอสเตอร์
ขอ
เอาตรงไหน
ข้างบน
ขอตัวซ้ายก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาตัวที่อยู่หน้า
ซ้ายเหรอ
ตัวนี้ก่อน
สุดแล้วกันนะ
โอ้ Enforcer ก่อนแล้วกัน
มันมาเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นฝูงเลยวะแป๊บนึง
โอ้ไม่เอออันนี้ต้องต้องเล่นโล่นะครับ
ไม่ลงไม่ได้
แนะนำนะ เพราะว่าไม่โล่ไม่ได้จริงๆ
ตรงข้างหน้าก่อนครับ Trooper แล้วก็ตรงนี้โอ
เออช่วยจีช่วยจี
นี่
เค
หลัง
ด้านโอ้โอ้
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เอ๊ะทำไมมันฮิว
เอ้ยตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน
Enforcer ก่อน Enforcer คนนี้ก่อน Enforcer คนนี้ก่อนโอ้ตอนแรกนึกว่าอะไรโอเคด้านหลังด้านหลังด้านหลังขอด้านหลังสักตัวครับ
ทีนะจะทีนะ
ในในเอ้ยไม่ใช่
ขอตัวนี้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 โอ้ย Assassin มา Assassin มา Assassin มา Assassin Assassin ก่อนละกันโอ้ยเลือดเต็มเลยเอา
เอาตัวเบาก่อนได้ป่ะโอเคได้ละ
อ่ะยิงไปไหนแล้วอ่ะ
ใคร ใครใครฉันปะอ่าไม่โดนหรอก
อ๋อ
เอาล่ะ
อ้าว
โอ้ไปแล้ว
อะไร
ตายตายตายเอาตัวตรงตรงข้ามเหรอตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
โอเค Trooper ตายครับตรงข้างหลัง
ไปแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ตายแล้วครับตายแล้วครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มาแล้วยานใหม่
ตัวบนไต
โอ๊ยโอ๊ย Enforcer มา
โอ้โห
Enforcer เกิด
รอรอมันเดินขึ้นมาแล้วกัน
เออเราเดินขึ้นมาดีกว่าเราเดินขึ้นมาดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะฮะ
มาเตียงเดี๋ยวมาละ
อันนี้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอเคสวยงามเดี๋ยวพัซเซอร์อีกตัวหนึ่งครับขอบคุณครับซูเปอร์ด้านซ้ายเอาไปซ่อนก่อนเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนก่อนเอาไป
Enforcer Enforcer
ทนายทนายทนาย
ซ่อนก่อน เฮ้ย snipe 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 snipe
สไน
โอเค
อ่ะตายซูเปอร์มาแล้วตัวใหญ่
ซูเปอร์ตัวไหนตัวนี้ โอเค มาแล้วเหรอ
เอาล่ะพี่เบิ้มมาแล้วฮะพี่เบิ้มมาแล้วครับ
มี ulti ยังมี ulti แล้ว
มีแล้วครับ
เฮ้ย ตัวใหญ่มายัง
มีแล้ว
ตัวใหญ่มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะเมื่อกี้ตัวใหญ่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค ถ้างั้น
แล้วว่ามันจะมาสองตัวปะ
ถ้างั้นเตรียมก๊อปซิมคอยกี่คู่
โอ้โหแผน
มาแล้วนะฮะ
อ้าวก็ผิดตัวโอ้ยสายได้โอ้ยสายได้
โอ๊ยโดนตบ
ลงไปแล้ว
เอาขอขอขอตัวขอตัวใหญ่ตัวเดียวครับผม
วายวายขอโทษค่ะ
โอ้แรงมาก
อ้าวสูตรกิจ
หาที่หลบอยู่เมื่อกี้ไม่ได้
แป๊บหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวกำลังเดินไป
ไอ้เหี้ย
โอ้ยวัด
เออ ไม่เป็นไร อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวลงไปช่วย โอ้ ลงกันมาหมดเลย
Sorry
ขึ้นได้แล้วกลับกลับได้แล้วกลับได้แล้ว
ลืมตัว
กลับบ้านเถอะทุกคนอย่าอยู่เลย
เลือดเหลือเท่าไหร่อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ว้าย ไวจัง
ไปพวกเราต้องหนีแล้วพวกต้องหนีแล้ว
มาเอายามารับละ
หนีที่กา
จะหนีหรือจะเก็บคะแนนครับผม
อ้าอยู่ไม่ได้แล้วเลือดเหลือห้าไม่อยู่แล้ว
กลับบ้านกันเถอะ
โอ้ยแรงเหลือเกิน
เรียบร้อย ภารกิจสองครับ
ไม่อยู่แล้วพวกการรอน
อนาถเลย <chuckles>
ปลาเถื่อน
อ่ะ ได้กี่คะแนนไปดูกัน นะครับ อ่ะ mission mission นี้ได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม
น่าจะสี่ดาว
สี่อืม น่าจะสี่ เกือบ
โอ้
สี่ดาวครับเกือบห้าดาว
หมื่นเก้านะครับ
อ่า
เยอะอยู่นะ